ไม่มีร้านให้จุดหรอก ลูกฉันอย่ามาเลยคือไปเลย ไปเลยเธออย่ามาใกล้ฉันกำลังกล่อมลูกฉันนอนอยู่ เธออย่ามายุ่ง กล่อมลูกฉันนอนอยู่เธออย่ามายุ่ง ลูกฉันอันนี้ลูกฉันไม่ใช่ลูกเธอเนาะ
อย่ามองแล้วกลางเลย เออ ดูดูลูกฉันนะแบงค์ แม่ธันวากวนเหรอลูก
แม่แล้วไปกินนมไหมนะหิวนมไหมนะหิวนมไหมนะ หิวนม เห็นไหมหิวนมแล้ว เต้านี้ไม่กิน กินเต้าไหนกินเต้านู้นโอ้ยจะกินเต้านู้น เต้านี้ไม่กินโอ้ย เต้านี้ไม่กิน ให้ลูกมัน ไอ้ด่ามัน กินอิ่มแล้วลูกกินอิ่มมันนอนกับพ่ออีกไหม อืม
ขยะ กินนมเสร็จแล้วก็มานอนกับพ่ออีกฮะ พ่อจ๋าขยับให้หนูนอนด้วย โอ้ยโอ้ย โอ้ย
โอ้ โอ้ โอ้
<laughs> แม่ธันวาชอบแกล้งพ่อจ๋า ดูดู
หมื่นลี้เลยหมื่นลี้รู้จักไหมคำว่าหมื่นลี้
อ่ะ อันนั้นตรงยิงเมื่อกี้หนึ่งวันนะ จะดึงขาพ่อจ๋าไปไหน ฮะ เดี๋ยวยิงยันหน่อยเนาะ เดี๋ยวยิงจะยันหน่อยเนาะ
โดนลูก โอ้
ดูดู
เอ้ย
จะพาพ่อจ๋าไปไหนฮะ โอ้ย อะ มานี่เร็ว
โอ้มาลูก
แบกพ่อไปไหนอีก ดู ไม่รู้จะ แบกพ่อไปไหนนี่ฮะ เอาสารให้เพื่อนนี่
ไปตัดหญ้าตัดนี่แล้ว
เออแบ่งสารแบ่ง ดู สภาพสาดอะพ่อไปก็ไปด้วย มาเก็บสาดเลย เก็บสาดเลย โอ้ยเซ็งเซ็ง เก็บสาดเก็บเสื้อเลยกระโปรงใครเก็บให้เรียบร้อย เร็ว เร็ว เก็บสาดเร็ว ไหนกระโปรงใครทำไมลากดินอยู่งั้นฮะ เร็วเร็ว ขี้ดื้อนี่ฮะขี้ดื้อ ยังไงจะนอนต่อเหรออาจจะปูนอนต่อก็นอน อุ้ยดูท่ายืน ดูท่ายืน อ่ะ จะปูสาดนอนเองก็ได้พ่อจ๋าไปไหนแล้วฮะ ฮะ แบง สาด เร็วๆพ่อจ๋า ดูจะกลายร่างเป็นช้างพังแล้วเร็วๆแบง
อะไรขอนอนเลยเนอะ
เร็วๆดูเร็วๆเร็วๆ
วันนี้ก็เลย
จะกลายร่างเป็นช้างพังอีกแล้ว พ่อจ๋าไม่นอนด้วย เก็บกระโปรงเนี่ย กระโปรงแดนเซอร์นี่จะได้หลากดินคักเถอะฮะ
โอ้ยราคาห้าสิบล้านอยู่นี่
ดู
ห้าสิบล้านอยู่นี่
ผาดซะ โอ้ยสิมานั่งอีกอยู่เบิงโอ้ยอ้อนพ่ออีก ขอโทษขอโทษเร็ว <laughs> พ่อจ๋าชอบแกล้งจูจังเลยอะ ทางนู้นเอาไปแล้ว เอ้ยแบงต่ออีกด้วยวะ เอา
เดี๋ยวมา
เก็บมาให้พ่อเลยอะ
มานี่
เก็บให้พ่อเอาไปซักไว้ ดูดูกระโปรงสวย โอ้ย โอ้ยยา เจ๊วายานะ กระโปรงลูกสาว ชมความน่ารักน่ารักแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ